หลังจากที่เข้ามาประมาณบ่ายโมงดำเนินการทุกอย่างเรื่องเซ็นอะไรจบ พอ5 โมงเย็นก็ได้รับ message แจ้งแล้วว่าอนุมัติแล้ว ซึ่งแบบงงมาก <laughs> ที่ตัดสินใจเลือกอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ประกันระยะถึง 2 ปี เงื่อนไขดีกว่าที่อื่น ถือว่าโอเคค่ะ พี่ชื่อโชติกาเจริญสุขนะคะ ที่เข้ามาดูคันนี้ก็เพราะว่าได้ขายรถไปคันหนึ่งแล้วก็อยากจะได้รถใหม่ ตั้งใจว่าจะซื้อรถ SUV พอมาถึงแล้วพอเห็นคันนี้ก็แบบปิ๊ง ก็เลยเปลี่ยนใจที่มั่นใจว่ารถที่นี่ดี เพราะว่าคันก่อนที่ซื้อไปเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรเลย เป็นรถที่แบบได้รับการดูแลมาดีมาก ก็เลยยืนยันว่าที่นี่ขายรถดี สภาพรถที่ดูแล้วก็แบบมันดีแทบทุกอย่างอะ <laughs> แทบไม่มีข้อติ แล้วก็ถือว่าเป็นรถใหม่ ก็เลยตัดสินใจเอาคันนี้ ก็คือก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะผ่าน เพราะว่าเราเนี่ยอายุเยอะแล้ว อาจจะเป็นที่ว่าเราดาวเยอะด้วยกันมั้งคะถึงได้เร็ว แล้วก็ไฟแนนซ์ที่จัดเนี่ยบริการดี แทบไม่ต้องทำอะไรเลย คือใช้ต่อได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีเพื่อนสนใจจะแนะนำแน่นอน เราเฟี้ยวสุดๆไปเลย